ด่วนจ้ะด่วนสอนรับของฟรีทั้งหมด สี่ ชิ้นที่จะอยู่ใน map เดียวกัน พี่แป้งจะสอนรวมทีเดียวเลย ไม่ต้องแยกคลิปนะคะน้องๆแรกคือเขาสีม่วงพระจันทร์เสี้ยว
ชิ้น
ชิ้นต่อไปจะเป็นมงกุฎสีม่วงแบบนี้บอกเลยว่าสวยมากๆเลย ชิ้นที่สามนะคะน้องๆจะเป็นเขาสีทองที่มีหนามแบบนี้ และชิ้นสุดท้ายนะคะที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดจะเป็นเขาสีม่วงที่มีหนามสีดำค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้พร้อมกับอธิบายให้น้องๆฟังนะคะว่าต้องทำยังไงบ้าง แนะนำน้องๆนะคะ ให้ชวนเพื่อนมายืนนะคะใน map map นี้นะคะ จะได้เปอร์เซ็นต์ boost ด้วย และการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือน้องๆจะต้องยืน เอ เอฟ เค อยู่ใน map นี้ค่ะ ซึ่งการที่เรายืน เอ เอฟ เค เนี่ยเราก็จะได้ point มา ซึ่ง point ตรงนี้นะคะน้องๆเราจะเอามาแลกของฟรีทั้งหมด สี่ ชิ้นนี้กัน ซึ่งชิ้นแรกนะคะน้องๆจะต้องใช้ point หนึ่งแสนในการยืน เอ เอฟ เค ชิ้นที่ สอง คือใช้ point เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะ และชิ้นที่ สาม ที่เป็นเขาสีทองเนี่ยน้องๆจะต้องยืนให้ครบนะคะ ได้ทั้งหมด สาม win แต่ละ win คือน้องๆจะต้องยืนให้ครบ สามสิบ นาทีนั่นเอง ซึ่งน้องๆสามารถเช็คได้เหมือนกันนะคะ ว่าน้องๆเนี่ยยืนไปกี่ win แล้วอะไรแบบนี้นะคะ โดยการที่น้องกดแถบด้านขวาค่ะ หากน้องๆยืนอยู่แล้วมีคนขยับนะคะ น้องๆเวลาจะถูก reset กลับไปเหมือนเดิม ซึ่งบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะยากนิดนึง และเขาอันสุดท้ายที่เป็นสีม่วงเนี่ยใช้คะแนน point แปดหมื่น คะแนน point ค่ะ น้องๆจะเห็นว่าด้านขวามือของพี่แป้งมี point บอกอยู่ว่าพี่แป้งยืน เอ เอฟ เค แล้วได้ point มาเท่าไหร่แล้ว เอาง่ายๆใครมีเวลาว่างนะคะน้องๆชวนเพื่อนหรือเอาตัวเองเนี่ยมายืนใน map นี้ไว้ก็ได้นะคะน้องๆตอนหลับก็มาเปิดไว้ก็ได้ค่ะจะได้ point ฟรีๆด้วย